มาครับคุณผู้ชมเข้ามาใหม่ครับ Vios ปี สองพันยี่สิบสองฮะแล้วผมเพิ่งขับกลับมาแล้วเอามาจอดตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยครับสภาพสดๆแรกรับนะฮะยังไม่ได้ล้างทั้งสิ้นเมื่อกี้เปียกฝนผมเช็ดออกเฉยๆเดิมๆทั้งคันมาดูสภาพแรกรับกันว่าเราจะได้รถแบบไหนไปใช้นะครับไม่มีตำหนิติเตียนไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเดี๋ยวพาเช็คให้รอบคันสำหรับคันนี้นะครับเหมือนเดิมครับเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมาภายในฮะเบาะหนังแน่นๆแบบนี้เลยนี่ยังไม่ได้สปาผมเพิ่งขับมาเองนะครับทุกอย่างถือว่าสมบูรณ์ระบบเครื่องเกียร์ทั้งหลายนะครับเร่งติดเท้าไม่มีวอดมาชมกันดีกว่าในคลิปนี้กับ Vios ตัวมิดสีขาวตัวรองท็อปออปชั่นครบหมดแล้วแล้วได้ปียี่สิบสองไปใช้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โลตามไปชมต่อให้จบครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ Vios มือสอง พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ คลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันที่เข้าแบบสดๆร้อนๆและคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับ ผมเป็นคนขับกลับมาเองเลยนะ เพิ่งรับกลับมานะครับ ผมขับมาถึงบริษัทปุ๊บ มันเปียกฝนนิดหน่อย ผมก็เลยเอาไปให้ทีมงานนะครับเช็ดน้ำไม่เฉยยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์คันนี้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โล สีขาวที่ใครหลายคนชื่นชอบนะครับเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้ว่ารถสภาพแรกรับสภาพเข้าใหม่กิบกิบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสวยน่าใช้ขนาดไหนแต่ผมเช็ครถเบื้องต้นแล้วนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับน็อตฝาท้ายไม่มีขยับโครงสร้างทุกอย่างเดิมสมบูรณ์มากนะครับกับรถปียี่สิบสองด้วยเรียกว่าปีใหม่สุดของ Toyota Vios แล้วเพราะ Vios ไม่มีปียี่สิบสามคันนี้ ปียี่สิบสองคือใหม่สุดสำหรับ Toyota Vios แล้วนะครับใครที่สนใจเดี๋ยวตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับเปิดราคาให้เลยจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ๆเนี่ยทุกคันนะครับ Vios เนี่ยที่ผมนำมารีวิวให้ชมนะครับเพราะว่าช่อง Vios มือสองตรงนี้นะฮะจะเป็นสารบัญนะครับรถ Toyota Vios ทั้งบริษัทเพชรยนต์จะรวมไว้ในช่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามไว้ครับ ถ้ามองหา Vios อยู่นะครับคันนี้ฮะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันสามร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับถามว่า แพงไหมผ่อนแพงไหมใช่ครับในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรฮะรถเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรถเรียกว่า อย่างที่ผมแจ้งไปใหม่สุดสำหรับ Toyota Vios แล้วปี ยี่สิบสอง นะครับรถแค่สามปีเองกับเลขไมล์ เจ็ดหมื่น โลนะครับประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เดี๋ยวไปดูหน้าเลขไมล์อีกทีหนึ่งนะครับต่างจังหวัดออกรถได้ผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับก็เอาเรทดอกเบี้ยถูกๆไปได้เลยนะครับเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่สี่ปีนะครับถ้าเครดิตดีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลนะครับเอาไปเลยครับ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ ปี ก็ได้ถูกกว่าเดิมไปอีก แต่มันต่างกันไม่เยอะครับ ค่างวดประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ บาทเนาะอ่ะก็ไม่ได้เห็นผลอะไรเท่าไหร่นะครับอ่ะมาชมรถเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดปี ยี่สิบสอง ต้องบอกว่า คำว่าปี ยี่สิบสอง เนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากปี สิบเก้า เลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอก daytime running light กระจังหน้า V shape เหมือนกันทุกระเบียบนิ้ว ต่างกันที่เลขปีนะครับเราก็ได้ปีใหม่ๆไปใช้อะไรแบบนี้นะครับก่อนออกจากร้านทำอะไรบ้าง ล้างขัดสีฉวีวรรณนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องนะกรองแอร์กรองอากาศนะครับ coolant น้ำมันเบรกจัดการให้หมดภาษีพรบมีให้นะครับยางนะถ้ามันต่ำกว่าปี ยี่สิบสอง ผมเปลี่ยนใหม่ให้เป็นยางใหม่เลยปี ยี่สิบห้า โอเคไหมเดี๋ยวเรามาเช็คกันทีละจุดว่า อ่ายางปีอะไรเอ่ยนะครับโครงสร้างเป็นยังไงบ้างรอบคันเลยแล้วก็ท้ายคลิปพาสตาร์ทเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยท้ายคลิปนะครับอ่ะด้านหน้าประมาณนี้นะสีผิวพรรณก็เรียบเนียนเสมอกันนะครับมีร่องรอยจากการใช้งานบ้างเช่นรอยสะเก็ดหินนะครับธรรมดาทั่วไปที่ผมจะต้องเก็บงานให้เนาะเพราะว่าคันนี้มาเนี่ยสดๆเลยยังไม่ได้ขัดสียังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับแม็กเดิมโรงงานครับสี่เส้นดิสเบรกทั้งสี่ล้อครับอ่ะมาดูยางดีกว่า ยางเป็นกู๊ดเยียร์กู๊ดเยียร์ปีอะไรเดี๋ยวขอชมก่อน โอเคยางไม่ต้องเปลี่ยนกู๊ดเยียร์ปีสองพันยี่สิบสี่นะครับใช้งานได้อีกยาวๆยางเพิ่งยาง ปีเดียวเองนะครับใช้งานได้อีกยาวๆกับรถเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับเนี่ยดูกันชนกับแก้มแนบสนิทติดกันเก็บๆเลยนะใครชอบสีขาวรีบเลยครับเบ้าโช้คฮะมีฟองมีฝุ่นบ้างผมเพิ่งล้างอ่าผมเพิ่งรับกลับมายังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับมี mark สีโรงงานให้เห็นชัดเจน อ่าตัวซุ้มล้อนะครับก็แนบสนิทติดกันตะเข็บไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรสีผิวพรรณนะครับไม่เป็นเปลือกส้มสีเสมอกันนะครับไม่ได้เก็บงานอะไรเลยคันนี้มาสภาพนี้เลยเดี๋ยวล้างขัดสีก็อีกรอบหนึ่งนะครับก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วมีพวกริ้วรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับกระจกบานหน้าเดิมแท้โตโยต้าครับเป็น acoustic glass ด้วยนิรภัยซับเสียงสองชั้นภาษีก็ปีหกเก้าเรียบร้อยแล้วนะครับยาวๆอีกหนึ่งปีอ่ะก็ถือว่าสวยเลยใครที่ชื่นชอบอยู่นะครับติดต่อมาได้ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับนี่โตโยต้า นะทุกบานเลย นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเสียงผมขึ้นจมูกนะเพราะว่าผมเป็นหวัดยังไม่หายสักทีนึงเจ็บคอด้วยนะครับภายในของ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดครับเบาะหนังเรียบร้อยแล้วฮะนี่มามามาสภาพนี้เลยนะยังไม่ได้สปาเดี๋ยวไปสปาเพิ่มเติมอีกจอตรงกลาง touch screen นะครับคอนโซลไม่มีรอยเจาะรอยทะลุอะไร อ่าสวยงาม โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันเมื่อกี้กล้องตัดไปขออภัยนะครับอ่ะมาดูโครงสร้างรถมีเปื้อนฝุ่นเปื้อนฝุ่นนะแต่น็อตไม่มีรอยขยับนะครับน็อตไม่มีรอยขยับเปื้อนฝุ่นบ้างนะครับให้เห็นสภาพรถแรกรับผมเพิ่งขับกลับมาเองเลยกับมือสภาพตอนที่ผมขับคือสมบูรณ์นะครับเครื่องเร่งอัตราเร่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะก็จะมีแบบว่าที่ผมยังไม่ได้ล้างความสะอาดนะครับจับมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนเลยว่าสภาพรถแรกรับที่เรารับเข้ามาเนี่ยมันเป็นสภาพไหน มันไม่ได้ชนมันไม่ได้แบบว่ามีรอยบุงรอยบุบรอยแบบทะลงถลอกถากอะไรมานะครับมันมาเดิมๆแบบนี้เลยเนี่ยบางๆประตูเนี่ยเคาะได้หมดเลยนะครับแผ่นเพจครับเดิมปียี่สิบสองแท้ๆครับไม่ใช่ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ไม่ใช่ ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด เป็นผลิตปียี่สิบสองเลยนะครับเดิมๆหมดเลยทุกจุดสวยน่าใช้ครับใครที่มองหาแบบว่าเอา Vios สักคันหนึ่งไว้ใช้อยากได้ปีใหม่สุดๆเลยของ Vios คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสามร้อย นะครับดอกเบี้ย สองจุดสองเก้า เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ อ่า สวยไหมคุณผู้ชมงดงามนะเป็นแอร์อ่าเม็ดอาร์คตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับอ่าประตูฝั่งนี้เคลียร์เดี๋ยวเราไปดูประตูหลังจุดที่รถมือสองต้องดูกันนั่นคือประตูท้ายรอยคีบ robot นะครับอ่ามาชมกระจกเดิมทุกบานผมเช็คให้เรียบร้อยหมดละอ่าทีนี้ดูเบาะด้านหลังครับแน่นๆเลย นะเบาะด้านหลังสภาพแน่นๆหลังคาไม่มีรอยจงรอยเจิมอะไรนะครับประกันเครื่องเกียร์ครับฟรีหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรแถมให้นะตัวนี้นะครับประกันเครื่องเกียร์นะนี่รอยคีบ robot โรงงานชัดเจนนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมไล่ไปเลย อ่ะสวยงามใครที่สนใจอยู่มองหา Vios นะนะครับก็อยากได้ปีใหม่ๆเลยอ่ะใช้ทีเดียวคุ้มๆใช้ทีเดียวยาวๆคันนี้ปียี่สิบสองรถใช้งานมาแค่สามปีเองนะครับกับไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าๆใช้งานสามปีเราเอาไปใช้ต่ออีกสิบปีได้ไหมอ่ะได้สบายๆซื้อทั้งทีนะครับ เอาแบบว่าใช้ได้ยาวๆดีกว่านะครับบางทีอ่าบางคนเนี่ยมองหารถราคาถูกผมเข้าใจได้นะแต่ทีเนี้ยรถราคาถูกพี่จะเล่นปีอะไรอ่ะถ้าปีลึกพี่จะใช้ไปซ่อมไปไหมอ่ะพี่จะใช้ได้อีกกี่ปีอ่ะ ในในขณะที่พี่เสียเงินแล้วอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวพี่ต้องเปลี่ยนพี่ต้องเสียอีกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราตัดสินใจแล้ว เราเอาไปใช้ต่อได้ยาวๆถ้ามันแตกแตกต่างกันไม่เยอะอย่างเงี้ยผมแนะนำใหม่ๆดีกว่าเนาะ อะไรที่มันเป็นใหม่ๆดีกว่านะครับมันก็ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะด้วยแต่พื้นฐานของ Vios เนี่ยทุนเดิมเขาทนอยู่แล้วนะครับอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับเรายิ่งใช้ได้ยาวเข้าไปอีกอย่างคันนี้ผมมองว่าสิบห้าปียี่สิบปีใช้ต่อได้ยาวๆเลยเพราะปัจจุบันตอนนี้รถมันใช้งานมาแค่สามปีเองนะครับอ่ะมาดูต่อด้านท้ายนะครับไฟท้าย แอล อี ดี โลโก้ Vios ทุกอย่างมีครบถ้วนกล้องถอยมีให้เรียบร้อย นะครับมีให้เรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วอ่ะมาดูด้านท้ายขายออกมานะครับน็อต ฝากระโปรงด้านท้ายไม่มีรอยขยับเลยนะครับเนียนกริบสองฝั่งนะครับซีเล็บจิกเข้า นี่เล็บจิกเข้าแบบนี้ เล็บผมจิกฟิล์มดำหมดแล้วเนี่ยนี่กลมๆคมๆนะครับ ไล่เคาะได้หมดเลยนะครับฝาท้ายเนี่ย นะฮะเดิมๆนะครับนี่ขนาดแบบว่าผมยังไม่ได้ล้างนะมีแค่รอยฟงรอยฝุ่นรอยเปื้อนเนี่ยนะครับคานด้านหลัง นะครับไม่คดไม่งอ สีผิวพรรณเรียบเนียนเสมอกัน นะก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับ Vios นะถ้าคันนี้มันแรงไปไม่เป็นไรผมมีคันให้ดูอีกแบบเยอะมากนะครับยางอะไหล่เครื่องมือไม่แรงครับมีฟงมีฝุ่นทำตามธรรมชาติอ่ารถจอดเนาะ นะครับในเรื่องของแบบ เรายังไม่ได้สปานะครับแต่ทีนี้เราดูโครงสร้างครับ เห็นไหมฮะ สีทางมะพร้าวครับสีขาวเปลือกไข่ไล่มาเลยที่ผมถ่ายให้ดูแบบนี้นะครับผมมีเหตุผลนะฮะผมไม่ใช่ขี้เกียจไปล้างนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นสภาพรถตั้งแต่อย่างที่ผมแจ้งไปว่าผมรับเข้ามาผมอยากให้เห็นว่าสภาพเดิมๆของรถที่คุณจะได้ไปคืออะไรนะครับเพราะถ้าเกิดผมล้างขัดสีผมสปาเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะเหมือนพวกเนี้ยผมพูดตรงๆที่จอดตรงเนี้ยเราสปาเราล้างขัดสีหมดแล้วนะฮะ จะรู้ไหมครับว่ารถมีตำหนิตรงไหนถ้ามันสวยหมดแล้วไม่มีทางรู้ถูกไหมครับ ยิ่งดูไม่เป็นยิ่งแล้วเลยนะอันเนี้ยผมให้ดูเลยว่ารับเข้ามามันคือสภาพนี้นะครับเรารับได้ไหมมันแค่มีปงมีเปื้อนฝุ่นเนี่ยโครงสร้างทุกอย่างมันเดิม นะครับมีปงมีเปื้อนฝุ่นแค่นั้นเองโครงสร้างทุกอย่างเดิมรถเราเนี่ยดูด้านขวาไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มรอยถากอะไรมาสีผิวพรรณมาอย่างนี้แค่มันไม่ฉ่ำไม่เฉยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยังไม่ได้ล้างมันยังไม่ได้ขัดสีเดี๋ยวเราไปล้างขัดสีมันก็จะฉ่ำสวยงามนะครับเนี่ยให้ดูสภาพเดิมๆนะผมเชื่อว่าผมรีวิวแบบนี้หลายคนคนที่รถอ่าเล่นรถจริงๆจะสบายใจคนที่ฉลาดเลือกซื้อจะเลือกซื้อกับแบบนี้นะครับกับรถสภาพเดิมๆแบบนี้ได้เห็นตั้งแต่วันแรกรับไม่ใช่เห็นแล้วไม่ใช่เห็นแบบว่ารถมันทำเสร็จหมดแล้วอ่ะเราก็ไม่รู้อยู่ดีนอกจากดูประวัตินะครับผมตรวจรถให้ฟรีอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะโครงสร้างเดิมๆเกรด A เนี่ยเขาดูยังไงมีหลักฐานการันตีให้ดูทุกอย่างนะครับรอคีย์ระบอดเดิมๆอ่า ลากยาวมาเลย นะครับอันนี้กระดูกงูเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเนี่ยอันนี้ขาดเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเนี่ยเส้นนี้ก็ สองพัน ละนะเปลี่ยนให้ใหม่หมด นะครับขาดจากอะไรล่ะ ก็ชอบดึงกันนี่แหละฮะถ้าเกิดว่าดึงดูรถกันเนี่ยก็แกะออกมาขาดบ้างอะไรบ้าง นะครับเนี่ยก็ต้องถึงต้องระวังเวลาผมดึงอย่างเงี้ยผมก็ต้องแกะออกมาจากข้างในนะครับโครงสร้างเดิมๆครับ ไม่มีตำหนงตำหนิอะไรเลยคันนี้สวยงามมากไปล้างขัดสีฉวีวรรณจบแค่นั้นนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับมาดูด้านหน้าของตัวรถ นะครับกระจกเดิมโตโยต้าทุกบานนะครับพวงมาลัยรถสามปีครับพวงมาลัยไม่สึกไม่หล่ออยู่แล้วพวงมาลัยโตโยต้านี่ทนไม่เหมือนอัลติสโฉมปัจจุบันอัลติสโฉมปัจจุบันนี่ใช้งานไปหลักพันโลนี่พวงมาลัยลอกแล้วนะครับวัสดุไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะนะครับโครงสร้าง สติกเกอร์มอกนะตั้งแต่ปี ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับสติกเกอร์มอกจะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับสำหรับน็อตก็เดิมๆไม่มีรอยขยับมีฟงมีฝุ่นบ้างตรงนี้เดี๋ยวล้างก็ออก อ่าเดิมๆหมดเลยไล่ลงมาด้านล่างนะครับสติกเกอร์ลมยาง นี่ น็อตเดิมๆมีฟงมีฝุ่นนิดหน่อย นะครับเดี๋ยวจัดการให้เบาะแน่นๆเห็นไหมฮะเบาะคนคงเบาะคนขับ นะครับแน่นๆเลย หัวมงหัวหมอนพวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง traction control การเลื่อนการถลายการล้อหมุนฟรีมีให้เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับน็อตแก้มทั้งหลายเนี่ยเดิมๆหมดเลยมีฟงมีฝุ่นนิดหน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสตาร์ทเครื่องดูกันกุญแจครับรีโมทดอกไข นะครับไขไปดูก่อนดูเลขไมล์ก่อน ชึบ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับสำหรับเลขไมล์ของคันนี้รถปียี่สิบสองนะอ่าไอตัววิทยุใช้ได้อะผมลดเสียงจากตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับสตาร์ทเครื่องลองดู ชึ่งเดียวติด ผมเปิดประตูรถทิ้งไว้ด้วย แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับ เสียงเครื่องยนต์สตาร์ทเบาๆ เงียบๆ นะ นี่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย โล พวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง เป็น power ไฟฟ้านะครับ จอตรงกลาง touch screen มีให้เรียบร้อย รองรับอะไรบ้างอ่ะมาชม T-Link ครับ นี่ T-Link ได้นะ T-Link ได้ ยู เอส บี ได้ บลูทูธวิทยุได้หมด ใส่แผ่น ดี วี ดี ได้ด้านบนนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยให้เรียบร้อย นี่ใส่เกียร์ถอยแบบนี้ มีเส้นกระยะให้ชัดเจนสำหรับใครที่ถอยไม่แม่น ถอยไม่เก่ง หรือจริงๆทุกวันนี้มีกล้องถอยก็ปลอดภัยแล้ว นะครับ อ่ะ ดูต่อ Air Auto นะครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed ใส่ P ก่อน เดี๋ยวรถไหลนะครับ ก็จะเป็นขั้นบันไดนะ สวยงาม แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เดี๋ยวมาดูต่อดีกว่า อ่า หน้าห้องเครื่องท้ายคลิปแล้วคุณผู้ชม ฟังเสียงเครื่องยนต์เข้ามาใหม่กริบกริบคันนี้ สวยงามมาก นะครับ อ่ะ ตามมาชมหน้าห้องเครื่องยนต์กัน เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์หน้า อ่า หน้าห้องเครื่องกันนะครับ แล้วก็หัวน็อตเป็นอาร์คว่าเดิมขนาดไหน ไปรับชมครับ อ่ะ โอเคครับ ต่อกันที่หน้าห้องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็เหมือนเดิมเลยครับ ตั้งแต่ปี สิบเจ็ด ขึ้นมานะครับ ปัจจุบันปี ยี่สิบสอง ก็ยังคงใช้เครื่องยนต์ตัวนี้อยู่นะครับสำหรับ Toyota Vios Duo วี วี ที ไอ ครับ สี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตร เบนซินล้วนๆ และดูห้องเครื่องคุณผู้ชมครับ นอกจากฝุ่นนะครับ ไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึม และเสียงเครื่องยนต์ที่ผมให้ฟังอยู่คือ เปิดแอร์เรียบร้อย เสียงเครื่องยนต์เดินเต็มระบบนะครับ นี่นะ สวยงามนะ นอกจากฝุ่นก็ไม่มีอะไรเลย นะครับ โครงทรงโครงสร้างเดิมๆเนี่ยเห็นไหม คานซับและกระแทกด้านในนะครับ เม็ดอาร์ครอยซีลอยู่เหมือนเดิมนะครับ เบ้าโช้คนะครับ เนียนกิ๊บ เม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยแงะ คานแก้มนะครับ ไม่มีรอยขยับ มีแต่ฝุ่นอย่างเดียว หัวน็อตตัวใน นะครับ ฝาโปร่งอ่านะครับ น็อตไม่มีรอยขยับ มีแต่ฝุ่น นะครับ ตาปั๊มโตโยต้า ชัดเจน เสียงเครื่องยนต์นิ่งๆครับ ไล่มาที่คานนะ คานเดิมๆ คานฝั่งขวาไม่คดไม่งอ น็อตไม่มีรอยขยับ ไฟหน้าไทโคยโตะ นะครับ ชัดเจนจากป้ายแดงนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยงามแล้วก็คุ้มน่าใช้ในเรื่องของตัวปีรถที่เป็นปี ยี่สิบสอง แล้วไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะครับ ไมล์ไม่เยอะในราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์เราผ่อนแค่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ ผมเชื่อว่า หลายคนเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ กับการที่จะต้องสู้ค่างวดเพิ่มเข้ามา แต่เราได้รถปี ยี่สิบสอง ไปใช้นะฮะ เดิมๆหมดเลย สติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะ สติ๊กเกอร์ไม่ปรับอากาศนะครับ แล้วก็ซีลรถเล็บจิกเข้าไป แบบนี้ นะครับ เบนซินล้วนครับ อี แปดสิบห้า ใช้ได้สำหรับเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะฮะ ก็แต่แนะนำเป็น เก้าสิบห้า เนาะ ประหยัด อ่า ขออภัย เขาเรียกว่าถนอมเครื่องนะครับสำหรับ เก้าสิบห้า ออกเทนสูงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสภาพรถตัวปี ยี่สิบสอง ไม่มีอะไรให้เห็นเลย ตำลงตำหนิ นอกจากฟงจากฝุ่นที่มันเกาะมาตามสภาพรถที่แบบว่าผมยังไม่ได้ล้าง ผมเพิ่งขับกลับมาเลยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ระบบเบรกทุกอย่างโอเคนะครับ อัตราเร่งก็ติดเท้านะครับ ไม่มีวอดสำหรับ อย่างว่าครับคุณผู้ชมรถปี ยี่สิบสอง นะฮะรถปี ยี่สิบสอง มันยังสภาพสมบูรณ์อยู่รถมันใช้แค่ สาม ปีเองนะในเรื่องของการชนนะครับผมก็เช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่มีชนหนักเลยนะครับและชนเบาก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นด้านนอกเลยฮะสีผิวพรรณรถต่างๆน็อตต่างๆไม่มีขยับยังไม่เคยเก็บงานสีอะไรมาถือว่าสวยนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดปี ยี่สิบสอง คันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย กว่าโลนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันสามร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครสนใจติดต่อมานะครับเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ครับ วีออสมือสองยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าครับสวัสดีครับ